มีคนถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าเลขทะเบียนไหน ไม่ควรมีไม่ควรใช้หรือว่าทำยังไงจะให้รถขับขี่ปลอดภัยอยากจะบอกเลยว่าเลขอะไรบ้างที่คุณไม่ควรมีในทะเบียนรถยนต์เลขที่ไม่ควรมีในทะเบียนรถยนต์นะครับที่ถ้ามีแล้วจะทำให้เกิด ปัญหาอุปสรรคความวุ่นวายอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนฟังไว้ดีนะครับ เลข2เลขนี้นะครับคุณไปเช็คดูที่ว่าที่บ้านถ้ามีแล้วต้องทำยังไงก็คือผมแนะนำว่ารีบเอาออกจากทะเบียนให้เร็วที่สุดนะครับก็คือเลข13กับ31เลข13กับ31นั้นจริงๆแล้วมันมีความหมายมาเป็นต้องเป็นแบบนี้เลข13เนี่ยมันเป็นเลขเกี่ยวกับพวกของอาถรรพ์ ความพิศวงความงงงวยแล้วก็เป็นเรื่องของความอะไรที่มันอธิบายไม่ถูกมันบอกไม่ได้มันคือแบบมันหาสาเหตุไม่ได้นี่คือเลขของ13เพราะฉะนั้นเวลาคุณขับรถที่มีทะเบียน13ไปบนถนนนั้นมันจะทำให้เกิดอะไรล่ะอย่างเช่นคุณอาจจะขับรถช้าๆแต่มีคนขับรถเร็วๆมาปาดหน้าคุณหรือว่าคุณขับรถแล้วดันไปเจออะไรที่มันอธิบายไม่ได้บนเขาเรียกว่าเป็นเหตุเพศภัยต่างๆอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเลข13นั้นเป็นเลขที่จริงๆแล้วเลข13มันไปเกี่ยวข้องกับเป็นเรื่องของพระเยซูนะครับที่เป็นเรื่องของศุกร์13ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเลข13เพราะฉะนั้นทางโรงแรมฝั่งยุโรปนะครับก็จะไม่มีห้องที่13เหมือนกันว่าก็ถือว่าเป็น lucky number นี่คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเลข13ไม่ควรมีอยู่ในทะเบียนรถนะครับและในขณะเดียวกันเมื่อกี้บอกไปแล้วเลข13 31ก็ไม่ควรมีมันเป็นเลขกลับหัวของ13แต่อยากจะบอกว่า31นั้นให้ผลแรงเลวร้ายกว่ารุนแรงกว่าโหดกว่า13อีกเท่าหนึ่งต้องบอกแล้วบอกว่าเราทำแล้วยังไงก็คือเลข31เนี่ยเป็นเลขของอุบัติเหตุ การฆาตกรรม เหตุเพศภัยนะครับหรือว่าเหตุเพศภัยทางธรรมชาติที่แบบหนักๆอาชญากรรมหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่าที่เป็นเรื่องของเจอแล้วมันจะโหดกว่าปกติเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลข31เนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะหมายถึงว่าการเสียชีวิตอะไรก็ได้การเสียชีวิตการพิกลพิการการผ่าตัดใหญ่มากเนี่ยมันผ่าตัดใหญ่อัมพฤกษ์อัมพาตเป็นไปเลยหรือว่าเป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงก็ดีอันนี้คือให้เห็นภาพว่าเลข2ตัวนี้ความหมายเนี่ยมันจะทำนองเดียวกันคือเป็นความหมายที่ไม่ดีกับคนขับต้องบอกว่าวิธีแก้นะคือจะบอกก่อนว่าวิธีการปิดทองเอาแผ่นทองมาปิดเลขทะเบียนพวกนี้เพื่อปิดไม่ให้คนเห็นเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะครับ แถมมันยังผิดหลักกฎหมายด้วยต้องบอกว่าถ้าตำรวจเห็นตำรวจอาจจะเรียกไปปรับเงินได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับที่ต้องคือแนะนำอย่างเดียวคือให้เปลี่ยนเลขทะเบียนไปเลยให้ไปลองไปดูไปจองเลขทะเบียนใหม่ไปดูเลขทะเบียนใหม่ดูที่ไม่มีเลข2ตัวนี้ เพราะว่าตามสถิติแล้วเลข2ตัวนี้ กับการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะมันสัมพันธ์กันสูงมาก นะมันสัมพันธ์กันสูงมากซึ่งจริงๆแล้วมันมีคนที่ ทำสถิติตรงนี้ออกมาแล้วว่าจะมีเลข2ตัวนี้ไปเกี่ยวพันกับทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิด เพศภัยหรืออันตรายหรือปัญหาต่างๆบนท้องถนนเนี่ยจะมีเลข2ตัวนี้เข้าไปจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเลขก็มีส่วนในการตัดสินใจเช่นกันแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วหลายๆคนนะครับที่ตั้งใจขับรถแล้วแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุนี่แหละถึงว่าเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทะเบียนรถถึงส่งผลกับชีวิตคุณ